กำเงินคนละ สี่ร้อย บาท และไปเที่ยวสุพรรณบุรีกันค่ะ วันนี้เราพาทุกคนไปพักกันที่ NPJ แฟนตาซี นะคะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่เอง มาที่เดียวครบจบเป็นทั้งที่พักสวนน้ำคาเฟ่และร้านอาหารเลย เรามาเริ่มกันที่ห้องพัก มีห้องพักหลายแบบมากเลยค่ะ จะมาเป็นคู่หรือมาเป็นแก๊งก็จัดไป ราคาโปรโมชั่นเริ่มต้นตอนนี้เพียง แปดร้อย บาท พักได้ สอง คนรวมอาหารเช้า เข้าสวนน้ำได้ฟรีไปเลย โซนแรกนะคะ บ้านพักสำหรับ สอง คนเป็นบ้านทรงแปลกแต่น่ารัก อย่างเช่นบ้านหอยทาก บ้านอิฐ บ้านกระต่าย บ้านน้องไก่ บ้านมะม่วง บ้านสตรอเบอรี่ หรือบ้านชายเขา ต่อมาจะเป็นบ้านพักสำหรับ สาม คนค่ะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ จะมี สอง หลังนะคะ จะเป็นบ้านตอไม้ฟ้ากับตอไม้โอรสค่ะ บ้านหลังนี้จะมี สอง ชั้นนะคะ และมีระเบียงที่ชั้นบนอีกด้วยค่ะ มาถึงอีกโซนจะเป็นบ้านพักแบบพูลวิลล่านะคะ หรือเป็นบ้านที่มีสระว่ายน้ำในตัวนั่นเอง หลังนี้ชื่อว่าบ้านคาวบอยค่ะ พักได้สี่คน มีสองชั้นเหมือนกันเลยค่ะ สระว่ายน้ำก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะทุกคน มาถึงแบบสุดท้ายค่ะ จะเป็นแบบบ้านหลังใหญ่สุดเลยค่ะ พักได้ถึงหกคนนะคะ เป็นแบบมีสระว่ายน้ำในตัวเหมือนกัน แบบนี้จะมีสี่หลังนะคะ จะมีชื่อบ้านหนูน้อยหมวกแดง บ้านชมพูพริ้ง บ้านขนมหวาน และบ้านอิงฟ้าค่ะ ถ้ามากันเป็นแก๊งมาเป็นครอบครัว แนะนำหลังนี้เลยค่ะ ทุกคนเพราะสระว่ายน้ำเขากว้างเลย บ้านพักทุกหลังจะมีที่จอดรถส่วนตัวนะคะ ฟรี Wi-Fi แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นห้องแอร์ด้วย ต่อไปเราจะพากันไปที่โซนสวนน้ำค่ะ มีเครื่องเล่นเยอะมากเลย มีทั้งโซนเด็กโซนผู้ใหญ่ คนที่พักที่นี่ก็เข้าเล่นฟรีเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้พักก็สามารถเข้ามาเล่นได้เหมือนกันนะคะ จะมีค่าเข้าเด็กคนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าเด็กที่สูงไม่เกิน เก้าสิบ เซนติเมตร และผู้ใหญ่อายุเกิน หกสิบ ปีเนี่ยเข้าฟรีไปเลยค่ะ มาถึงโซนสุดท้ายค่ะ เป็นโซนคาเฟ่ร้านอาหารในสวนนะคะ บรรยากาศริมน้ำร่มรื่นสุดๆไปเลย มีซุ้มแยกให้นั่งริมน้ำแบบส่วนตัว หรือใครจะพายเรือเล่นในสวนก็ได้นะ confirm เรื่องความอร่อยของอาหารค่ะ ที่นี่มีทั้งแบบอาหารที่เป็นกับข้าวอาหารจานเดียว ขนมจีนพิซซ่าส้มตำผัดไทยมีครบเลย วันนี้เราก็จัดมาหลายเมนูเลยค่ะจากอาหารแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มและเบเกอรี่อีกด้วย
นอก
จะบอกว่าขนมเขาอร่อยมากทำดีมากเลยค่ะ และที่ปลื้มสุดคือกาแฟน้ำมะพร้าวปั่นหวานมันเข้มข้นถูกใจที่สุดเลย มาที่นี่นะคะ ที่เดียวครบจบฟินไปเลย และยังมีมุมถ่ายรูปอีกเพียบ รับรองว่าได้รูปกลับบ้านไปโพสต์ลงโซเชียลกันแน่นอน ใครที่กำลังมองหาที่กินที่เที่ยวที่พักวันหยุดนี้นะคะ แวะมาที่นี่ได้เลย NPJ แฟนตาซี ค่ะ อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เอง